สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Monitor Card Shop และอยู่กับช่วง Monitor Card Fight ครับผม เย้ วันนี้เราจะมาเล่นกล่อง หกเก้า ของ Buddyfight ที่เราเพิ่งจะรีวิวไปครับ อ่า มี a t u r a กับ Dragon World ครับที่เป็นของบัตนั่นเองครับ อ่า เราทำตามคำเรียกร้องที่ท่านเรียกมาครับ วันนี้เราก็เลยจัดแบบ สองกล่องฟูๆมาเล่นให้ดูเลยครับผม อ่า
เรียกได้ว่า ลูกเพจอยากเห็นเราก็จัดให้
ใช่ครับผม
เรียกได้ว่าเอาสองกล่องมาผสมเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผมฟูๆ
พร้อมเล่นฟูลเลย
ใช่ครับพร้อมเลย
โอเค
สองพอใจ
อ่าโอเคเดี๋ยวหาผู้เริ่มก่อนด้วยลูกเต๋าแล้วกัน
โอเคครับผม
ฝั่งไหนมากกว่าเริ่มก่อน
ได้ครับ อ่าเป็นฝั่งผมเริ่มก่อน โอเคครับผม
<laughs> สองก็ยังชนะ โอเคโจก้าหกใบลูมิไนท์
สองเกต
การนี้เรียกว่าใหม่เอี่ยมเลยจากกล่อง
ใช่ครับผม
รีวิวเสร็จปุ๊บแกะมาแข่งต่อเลย โอเคเชิญครับทางนู้น
โอเค ได้ครับ
รึบ
โอ้
โอ้โหมือผม
อืม
<laughs> ก็ทีดีอะเนาะ
อ่าใช่ครับผมอ่ะ
โอเคเริ่มเลย
เริ่มเธอผมจั่วหนึ่งครับ ว่าไงดีล่ะ อ่ะช้าผมดอ เริ่มด้วย
เริ่มด้วย
ติดตั้งไอเทมก่อนเลยฮะ
เฮ้ยใส่เทมแต่งเลือด
อ่าดาบจอมมาร เรื่องครับผม คอมัน ต่อมาคอ หน่วยฟื้นพลังเพนตะที่ช่องขวาครับผม
ว้าวโอ้โหไม่เห็นกันนานคิดถึงมากเลยช่วงภาค X เนี่ย
อ่าเมื่อเข้าสู่สนามครับ หากสวมใส่ไอเทมกองทัพจากฟ้าสายฟ้าจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ อ่าใบนี้ติดนะ จั่วหนึ่งใบ โอเคครับผม
พอเล่นแล้วก็ feel เก่าๆกลับมาเนาะ
ใช่
ใครทันช่วงภาค X ก็น่าจะคิดถึงเหมือนกัน
อืม ฟาร์มยาครับ ด้วยเพนตะอีกใบครับผม
วิ ถึงตายอีกใบ
ไม่ติดบัฟเฟอร์เทอร์นะ จัว โอ้โห
นี่ก็คือความเก่งของยุคก่อนนะ
ใช่
คือ skill แต่ละใบจะไม่ค่อยติดเธอละครั้งกัน มีกี่ใบเรียกได้ว่าใช้จนหมด
Okay. นี่อะไรล้ำให้สุดครับ อ่ะ แล้วขอผู้มีตาบาปบัตครับผม
อุ้ย
อ่า จ่ายหนึ่งเกต เนี่ย คิดถึงกันหรือเปล่า กาโอฟอร์เมชั่น
โอ้โหคิดถึงมาก
โอเคครับผม แอคแท็กเฟสเลยครับ
มาแล้ว Attack Phase
ตีด้วยบัตครับผม สองขีด
รับด้วยพลังชีวิตไปเลย
โอเคครับ Final Phase ครับ ผ่านเถอะ
โอเคเข้า turn จั่วหนึ่งใบ เรียกได้ว่ามีเยอะมาก ชาร์จ จั่วอีกหนึ่งใบ เอาแล้วมือแบบนี้ เอาแล้ว จั่วก่อนสิจั่วก่อน ดูทรงน่าจะได้ยืนตัวรอง จ่ายสอง gauge นี่ตำนานว่าอุ๊ย
โอ้โห
รายได้เมื่อมีปริซึมแล้วก็ในช่องกลางเท่านั้นอู้โทษครับโทษครับ
อ้า ตกใจตกใจ
ดีนะ มีอยู่ตัวหนึ่ง ลงใจหนึ่ง gauge
โหตัวนี้
นำไปสู่เข้าสู่ soul นี่เรียกได้ว่าจาก ที ดี แรก
ใบในตำนานนะ
ตำนานนะมี skill บอกว่าเมื่อถูกโจมตี ยกเลิก penetrate ของอีกฝ่าย
โอ้
อุ้ย บัตรไม่มีอยู่แล้ว
ใช่วะไม่มีแล้ว
<laughs> แล้วก็เมื่อการนี้ถูกทำลายหรือออกจากสนามนะครับ จะได้ gauge soul guard ก็นับนะ เพราะออกจากสนามไปแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่
โอเค ได้ได้แหละ
อ่ะ
ไปครับ <laughs> สอง gauge จั่วสองนะ
ใบนี้อนาคตก็ยังมีใส่มีติดใจนะ
อ่าเรียกได้ว่าเป็น อานาอาโทล่าก็ยังใช้ เพราะเป็นใบจั่ว
ใช่ครับผมใช่ครับ
จั่วการ์ดสองใบ โอ้โหจั่วมาใบซ้ำกันเลยก๊อปปี้กันมาทีเดียว รายครับ ชาร์จหนึ่ง gauge
อ่า
หากมีไซส์สามอยู่ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โห
ใบคืนใบคืน ตายละไม่มี gauge <laughs> แย่แล้ว ไล่ครับไล่นำเข้าสู่ soul ของ monster หนึ่งใบในสนามนะ แล้วก็การนี้ถ้าอยู่ใน soul บิซึมดากอน การ์ดใบนี้จะไม่ถูกถอด soul
โอ้
เมื่อตีได้หนึ่ง gauge ด้วย แต่ตีเธอละครั้งนะ ต่อหนึ่งใบแสดงว่ามีสองใบก็ได้สอง gauge
ครับผม ใบใบเด็ดนะใบเด็ด
ใบเด็ดใบเด็ดได้นะต้องใส่อาวุธประจำตัวของผู้เล่นนะรองเท้า บิซึมดากอนเราไม่โดนใบนะครับ ไม่โดนยกเลิกความสามารถ แล้วก็บวกสองพันทั้งหน้าหลังเลย
อืม โห
โอเค Attack Phase เลยครับ
รองเท้าโรนัลโด
ได้ยืนตัวรองจริงด้วย
โอเคครับผม
เด็กหนูจะเล่นไม่ได้ถ้าไม่มีบัตร เพราะฉะนั้นโจมตีใส่บัตรครับ
อืม ลายครับผมดราก้อนชิลโลแห่งมังกรสายฟ้า อ่ะแค่คอยก็จ่ายหนึ่ง gauge ยกเลิกการโจมตีและจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม
อุ้ยจ่าย gauge ได้จั่วคืนด้วย ยกเลิกอีกต่างหาก
ใช่
ต้องซ้ำไหม ไม่มี double ผ่านก็มีแต่ soul guard
โอเคครับผม เอาแล้ว
อ๋อเมื่อตีได้ gauge ลืมอีกโทษที
อ่ะ
ลืมลืม
เข้า turn จั่วครับ อืม มาทำไมอ่ะไปจัดดอ
รองเท้าโรนัลโดผมบอกว่าเมื่อโจมตีและช่องกลางยังอยู่จะได้ยิงเลือดด้วยนะหนึ่ง เจอละครั้ง
แล้วไปครับเพนตะอีกใบหนึ่ง จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วจังหวะนี้ ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วอ่า มา Attack Phase ครับผม
ไอเฟสบัตตัวนี้ทำอะไรได้ครับ
อ่าบัตตัวนี้ครับในระหว่าง turn ของเราการ์ดนี้ไม่สามารถถูกทำลายได้ครับผมแล้วก็เมื่อเริ่มช่วง Attack Phase ของเราหากเรามีพลังชีวิตสี่หน่วยหรือต่ำกว่า call monster กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าที่มีไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราโดยจ่าย call cost และสับกองการ์ดนะครับ
อ่า
อ่าแต่ที่เรื่องผมเป็นเก้าก็ยังใช้ไม่ได้นะ โอเค มา
Attack phase defense ของผมมีเก้ามี
อ๋อ
วันนี้มันยืนหกพันเป็นแปดพัน
เอามีหกพัน อืมบวกแปดพันใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
แต่ว่าการ์ดวันนี้บอกว่า อ่าตราบใดที่บนสนามเรามี monster ที่มีคำว่าบัตในชื่อการ์ดการ์ดนั้นและการ์ดนี้บวก power หกพันครับผม
โอ้
อ่าเป็นเก้าพันฮะและตัวนี้ยืนเป็นสิบเอ็ดครับ
โอเคหมื่นหนึ่ง
ใช่ครับ แล้วก็ถ้ามีพลังชีวิตสี่หน่วยต่ำกว่า การ์ดนี้ได้รับ double attack ครับ
โอ้โห
แต่ตอนนี้เป็นเก้า
ต้องใกล้ตายก่อนตามสไตล์กาโอใช่ไหม
ใช่ฮะไปฮะตีครับผม
เคาน์เตอร์เลยครับ นำปีซึมแล้วก็หนึ่งใบกลับขึ้นมือผมเลือกใบนี้แหละครับแล้วก็ soul guard
โอเคครับ
แล้วก็เลือกเทคข้างล่างครับนำ monster ของอีกฝ่ายหนึ่งใบกลับขึ้นมือการทำลายใช่ไหม
โอ้ no
<laughs> พลังลดลงครับตีไม่เข้า
ยังไงทีนี้
<laughs> เรียบร้อย
ผม ผมโดนยิงได้ปะครับ
โดนยิงนี่ไงตีไม่ฮิตหนึ่งหรือว่า
อ่า อ่า เรือ อืมอย่างนี้ อย่างนี้ต้อง final phase ครับ
โอเค
อ่า อืมผ่านครับผม
โอเคเมื่อกี้โทษทีลืมอีกแล้วเมื่อการ์ดนี้ออกจากสนามได้หนึ่ง gauge
อ่าได้ครับ Okay.
มันไม่ได้บอกว่าต้องถูกทำลายแสดงว่าออกจากสนามด้วยวิธีใดก็ได้หมดไม่ว่าจะนำลง drop ส่งกลับกอง
ใช่ครับ เอาเลยครับ
เข้า turn stand จัว ชาร์จรองเท้าโรนัลโด <laughs> จัว ดูทรงจะได้เล่นคนนี้แหละ <laughs> จ่ายหนึ่ง gauge ครับโค
โอ้โห
มังกรผลึกหวานเป็นคุกกี้ฮะกาเลต นำไปมือเข้าสู่ soul แล้วจ่ายหนึ่ง gauge อุ้ย โอเคปึ๊บ ไม่มีอะไรแล้วลิสลิงก็ไม่มา <laughs> attack phase เลย
ได้ครับ
ตามสไตล์ภาคแรกเราต้องตีเคลียร์ข้างก่อนนี่แน่
โอ้โห เอาเลยบ๊ายบายเพนต้า
เพนต้า ไปควันคาโดสตีสองครี
โอเครับด้วยพลังชีวิตครับสอง
โอเค final phase โอ้ลืมตีอะไร <laughs> ตีได้หนึ่ง gauge ลืมตลอด
อ่ะเอาเลย
ผ่าน turn
โอเคครับ เพิ่มผม stand ละดอ โอเคครับผมดอ
buddy เราทั้งคู่จะได้ลงสนามไหม
ขอบคุณมากครับที่ยกไปผมได้ combo ไปนี่นี่ครับ
เฮ้ยโกบุต
ปีศาจยิ้มเล่นลาโกบุตครับผม อ่า วิธีการใช้ combo มันคือ คอครับผม
อ่า
อ่าจ่ายหนึ่ง gauge
อันนี้เขาคอร์สบัตเนาะ
ใช่ครับคอคอบัตอ่าเทคของ อ่าโกบุตนะครับเมื่อ monster กองทัพจากภาษายฟ้าใบอื่นเข้าสู่สนามเรา นำใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge และจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม
ว้าว
อ่า โอ้แต่ว่าใช้ได้หนึ่งครั้งต่อ turn นะครับผม เลือดเหลือหกด้วย อืม เมื่อกี้คุณยกผมใช่ไหม
อุ้ยคุณลงทับเลยอ่ะ
นี่ครับผม
อุ้ยจับนอนเหรอ
ไม่ฮะในระหว่าง turn ของเรากองทัพจักรพรรดิสายฟ้าทุกใบบนสนามของเราจะไม่ถูก rest และ จะไม่ถูกนำนำกลับขึ้นมือครับผมอะไร
ว้าว อันนี้จำได้เลยชื่อกุนซือ
โอ้โห
เขาไปเข้าร่วมเคออสด้วยนะ
เรามาแล้วอ่าโอเค มา
โอ้มันฟิลภาคเอ็กจริงๆมา
Attack Phase ครับ
<laughs> มีมือห้ามีมือสี่ใบ
Attack Phase ครับผม
มาเลย แปดพันแล้วก็คนนี้ถ้ามีปริซึมดราก้อนอยู่ช่องกลางบวกให้พันหนึ่งเป็นเก้าพัน
เก้าพัน
เหมือนเดิม
เก้าพันไปครับผม
<laughs> ปั๊มพลังมาแล้ว ไล่ครับ Radiant Shell ครับจ่ายหนึ่ง gauge โอเคยกเลิกการโจมตีแล้วก็สร้างความเสียหายใส่คู่แข่งหนึ่งหน่วย แล้วก็รองเท้าโรนัลโดครับหนึ่งหน่วย
อ่าหนึ่งหน่วย
วิเข้าเงื่อนไขคุณแล้วนี่
โอ้ยแต่ว่ามันเลยมาแล้วไงฮะช่วยเริ่มโอ้จบแล้วผม
<laughs>
โอเคครับผม อ่าแต่ว่าอันนี้ เทคติดไหม เมื่อการไปโจมตี
ติดติด
อ่าติดนะฮะถ้าลุกขึ้นมาจะได้ double attack ครับผมอ่า
Okay.
การมือมือคุณเหลือกี่ใบฮะ เหลือสามใบ สวยแล้วผม ต้อง ทุ่มแล้ว ที่ครับอีกรอบหนึ่ง
Radiant Shell ครับ
ครับโอ้ โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
อ่า
โดนอีกอ่าสอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวยิงหนึ่ง
อันนี้เธอละครั้งไหม
อ๋อธนาคารมา
เธอละครั้งเธอละครั้งแหม
อ่าโอเค ตกใจหมด โอเค ตีไปครับ สิบเอ็ดตีช่องกลาง
โซการ์ด แล้วก็ ไม่มีเพนนะ
ไม่มีเพนครับไม่มีเพน
โอเคคนนี้เมื่อออกจากสนามได้หนึ่ง gauge
อ่าครับผม เนี่ยไล่ครับผม
อุ้ยบัตรเอ็กลิงโอ้โหคิดถึงมาก
อีกลิง โห ดูสามใบบนสุดครับผม โอ้โห ยังไงดีล่ะ หนึ่งใบ หนึ่งใบขึ้นมือ ที่เหลือลงเกตครับผม
โอเค
อ่า ดับเบิลไปยังนะ
อย่าง
อ่ะลุกไปไปแท็กครับผม อ่ะสี่รอบช่องกลางครับ
คิดสักครู่กุนซือเหรอ อ่าโอเคแตกเอื้อ ไม่ได้ได้เกตออกจากสนาม
สามคีย์ครับ
โอเคตัวนี้กลับมาเป็นไซส์หนึ่ง
งั้น
โอเค
สามคีย์ที่ช่องกลางครับผม
เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีโดยเธอคู่แข่ง สปิริตทัสจะลงมา จะหนึ่ง gauge แล้วก็ย้ายเป้ามาตีที่ตัวนี้
ครับผม
อันนี้ตีเท่าไหร่สองพัน
ที่สองพันครับผม
เก้าพันแล้วก็คนนี้มาลงสนามใน
โอ้โหตีเก้าพัน
turn คู่แข่งยิงสองเลือด
เหลือเหลือหนึ่งแล้ว ใช่ แต่ว่า ผมมีนี่
เฮ้ย
จ่ายหนึ่งเกตครับลุกมอนเตอร์ที่มีความบันในชิการ์ดอ่า
เฮ้ย
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ตีครับผม
เคาน์เตอร์ครับ ยกปริซึมไฟสามหนึ่งใบขึ้นมือ เลือกเทคบนครับ call monster ปริซึมหนึ่งใบโดยจ่าย call cost ลงครับ
อ้าวอย่างนี้
<laughs> แล้วเมื่อการนี้เข้าสู่สนามได้ turn คู่แข่ง ยิงสองเลือด
โอ้ตายครับ
โอเค นี่ปิดด้วย Spirit Touch
ครับผม
buddy อยู่ได้ลุ้ม
คอมโบสุดแกร่งนะครับ Okay.
นี่ combo ยิงเลือดสุดแกร่งโอ้โหเนี่ยอาโทล่าต้นตำรับ
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้เรียกโทล่าเลยนะ
อ่า
โอเคก็วันนี้ก็มา fight ให้ดูแล้วนะครับ ระหว่างอาโทล่านะครับ แล้วก็จักรพรรดิสายฟ้า
ครับผม
อันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงนะ เพราะว่าอาโทล่าเนี่ยให้ของมาคุ้มมากๆคุ้ม
ใช่
แต่ว่าจักรพรรดินี่เนื่องด้วยความที่มันมีแต่ dragon นะ
อืม
ปกติแล้วจักรพรรดิมันต้องมีหลายๆ world มาช่วยกัน
ใช่ครับ
โอเคก็
อ่ะ สำหรับใครที่ชอบครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Monitor Card Shop ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เอ